ก็ยังได้มาพันร้อยอยู่ โอ้เหลือห้าหมุนเท่านั้นนะ ปั๊บดอกนี้มา อื้อคูณไป สวยงามฮะวายมาไหลมาดอกนี้โอ้โห คูณสิบเอ็ดนะสามร้อยคูณสิบเอ็ดโอ้โหสองร้อยเก้าสิบแปด โอ้โหรางวัล super mega win นะสามพันสองร้อยแปดสิบสามนะ ฮัลโหล สวัสดีครับวันนี้มาพบกับบางซีหวานเจี๊ยบอีกแล้วนะโอ้โหวันนี้มาส่งท้ายปีเราจัดหนักจัดเต็มกับพินาต้าวินนะโอ้โหวันนี้มันเริ่มวันนี้งบห้าพันเลยนะมันเริ่มโดยการ ซื้อ bet สิบนะ free spin นะจัดไปฮะผม มาฮะ มาถึงก็ซื้อฟรีเลยนะวันนี้บางกะมาซื้อฟรีล้วนๆนะ เออ ซื้อฟรีอย่างเดียวสิบห้าหมุนนะมาฮะ มาแล้วปั๊บเคไหลมาโอ้โหตัวคุณอยู่ข้างล่างเว้ย ไปฮะ ปังคูณสองไปก่อนนะดอกแรกโอ้โห เอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัดมาฮะ แหมส่งท้ายปีแล้วนะโอ้โห ปีใหม่นี้ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะโอ้โหปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะจ๊ะ นี่เป็นไง <laughs> เออ ไปกันต่อฮะ โอ้โห แล้วอย่าลืมนะใครสนใจก็ตามบังมาได้นะใต้คอมเมนต์ปักหมุดนะโอ้โห ไอ้ที่ที่บังเล่นนี่ก็คือแบบ มีแจกโบนัสมากมายเลยนะเยอะมากๆเลยนะโอ้โห แล้วใครอยากดูคลิปเก่าๆของบังก็ตามดูได้เลยนะในช่องนะเออกดเข้ามาในช่องได้เลยนะ แหมโอ้โหมาดอกนี้สวยดิ ปั๊บเข้าไปเคยแบบดอกนี้โอ้โหสวยจัด โอ้โหตอนนี้คูณเก้าแล้วนะโอ้โห ร้อยเจ็ดสิบคูณเก้านะโอ้โหเอาเรื่องว่ะ super mega win หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบนะเอาว่ะ มาฮะไปต่อนะเรายังไปต่ออยู่เหมือนเดิม ยาวๆไป โอ้โห แน่ สุดจัดว่ะ เออไปต่อฮะ อันนี้แค่ bet สิบเองนะเนี่ยถือว่าโอเค ถือว่าโอเคเลยล่ะ แม่ เอาเรื่องเลยอะ ปั๊บ โอ้โห นี่ซื้อฟรี bet สิบได้ถือว่าผ่านเลย มาดอกนี้วันนี้มาแล้วฮะ โอ้ส่งท้ายปีอย่างนี้นะโอ้โหเขาเอาจริงว่ะ แม่รางวัลรวมทั้งหมดหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสามนะไปต่อเลยฮะเอ้ยงั้นบังของขยับเลยแล้วกัน อุ้ย เอาเดี๋ยวขอ bet สิบอีกรอบนึงแล้วกันฮะอือแม่ซื้อซื้อฟรี bet สามสิบแม่งสองพันสองเลยนะโอ้โห อือหือ เอาละฮะมาฮะผม จัดไปฮะ โอ้โห จัดต่อไปปั๊บเข้ามาดอกนี้โอ้โหสวยงามจัด โอ้โหไม่เข้าตัวคุณนะคุณห้านะเมื่อกี้เป็นหมวกนะ แม่ มาต่อฮะ ไปฮะไปยาวไปอย่างนี้ยังไม่เข้าตัวคูณเลยว่าเหลือเก้าหมุนแล้วเนี่ย โอ้โห นี่ไงตัวคูณมาแล้วไง คูณสองไปก่อนนะ โอ้โห ไปฮะยาวไป ป้าบโอ้โหดอกนี้ โอ้โหสวยจัด โอ้โหคูณห้าไปนะร้อยยี่สิบกว่านะโอ้โหรางวัล super mega ไปหกร้อยสิบห้านะโอ้โหมาวะ มาวะ มาวะมาวะ เอาเรื่องวะ โอ้โห ของแท้วะ อือหือ อย่าลืมนะใครสนใจเล่นที่เดียวกับบางโอ้ โอ้โหคูณสิบห้าดอกนี้ โอ้โหแปดสิบเอ็ดคูณสิบห้าว่ะ โอ้โห super mega win นั่นหนึ่งพันสองร้อยสิบห้าบาทโอ้โห โอ้โหของแท้ว่ะ โอ้โหแม่งจ่ายดีจัดๆเลยนะช่วงเวลา bonus time ด้วยนะที่บางเล่นเนี่ยโอ้โห และ ใครที่อยากตามบางมาเล่นนะก็ตามมาได้นะใต้คอมเมนต์ปักหมุดนะโอ้โหส่งท้ายปีแบบนี้โอ้โหกระจุยฮะ โบนโบนงโบนัสอะไรเขาแจกกันกระจุยบอกเลย โอ้โหเอาเรื่องว่ะงั้นบางของขยับมาที่ bet สามสิบแล้วซื้อ ฟรีเลยนะสองพันสองร้อยห้าสิบนะโอ้โหมาฮะ โอ้โห พี่ก็เอาสุดเกินนะสิ้นปีอย่างนี้โอ้โหแจกกันไปเลยอะนะ แม่งเอาเรื่องจัด เขากล่าวแบบสิ้นปีอย่างนี้ก็เออเอาไปเลยน้องๆเอาไปเลยน้องๆเออ บางซีซันตาคลอสมาแล้วเป็นไง ซันตาซีด ซันตาซีดนะโอ้โหข้างหลังมันคูณสิบว่าตัวเขียวโอ้โหเสียดายว่าไม่ถึงว่ะ โอ้โห แหม ตัวเขียวอยู่ข้างหลังนะโหเสียดายวะแม่ซานตาซีดเลยเมื่อกี้โอ้โหเมื่อกี้ แหมซานตาซีดจ่ายเลย มาฮะ ต่อเนื่องโอ้โหไม่ เฮ้ย เหลือหกหมุนแล้วบางเพิ่งเหลือไปเห็นเงินนะว่าเหลือเท่าไหร่โอ้โหได้มาเท่าไหร่ โอ้โหรั่วเลยฮะ โอ้โหยังดีนะโอ้โห mega win มาอีกหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบนะก็ยังได้มาพันร้อยอยู่ โอ้เหลือห้าหมุนเท่านั้นนะ ปั๊บดอกนี้มา อื้อคูณไป สวยงามฮะวายมาไหลมาดอกนี้โอ้โห คูณสิบเอ็ดนะสามร้อยคูณสิบเอ็ดโอ้โหสองร้อยเก้าสิบแปด โอ้โหรางวัล super mega win นะสามพันสองร้อยแปดสิบสามนะโอ้โหมาดอกนี้สวยจัดอะเฮ้ยวันนี้ซื้อฟรีแบบโอ้โหดอกหนักมาก เอาเรื่องจัดเลย โอ้โห มาฮะโอ้โหเอาเรื่องว่ะ โอ้โหรางวัลรวมทั้งหมด สี่พันแปดร้อยหกสิบเอ็ด นะโอ้โหงั้นบังขอต่อเลยแล้วกันนะโอ้โห เฮ้ยของแท้ว่ะ อือหือ โอ้โหบังคอแห้งเลยฮะ อย่าลืมนะใครสนใจเล่นที่เดียวกับบังนะก็ตามมาได้นะโอ้โหอ่ะตอนนี้สิ้นปีแล้วนะฮะรอช้าอยู่ไม่ได้แล้วนะ เออ มายังไง สิบห้าหมุนนะ จัดไปก่อนสิบห้าหมุนดอกนี้ โอ้โหรอตัวเดี๋ยวรอตัวคุณก่อนนะ โอ้โห ยังไงฮะ ปั๊บมาคูณโอ้โหยังไม่เข้าตัวคูณเลยนะตัวคูณเรายังไม่เห็นตัวคูณทีนะ ไม่เป็นไรเรายังไม่เห็นตัวคูณเราเราใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อนวัยรุ่นนี่ ใจเย็นๆนะวัยรุ่น จากนี้ก็พอชาย อย่าไปฮะ ปั๊บ ตอนนี้เหลือแค่หกหมุนเท่านั้นนะ แย่แล้วฮะ เอ่อ บังจะบอกว่าแย่แล้วฮะ เพราะว่า เอ่อ เราซื้อไปสองพันสองร้อยห้าสิบนะโอ้โหมาดอกนี้ไม่เข้าโอ้โหชิบหาย อือหือ โอ้โหรั่วเลยฮะบิ๊กวินมาสี่ร้อยแปดสิบยังเหลืออีกสองหมุนเท่านั้น โอ้โห แย่แล้วฮะ อือหือดอกนี้แย่จริง โอ้โห โอ้โหเนื้อเน้นๆนะดอกนี้ total win ทั้งหมด เจ็ดร้อยสิบห้านะโหซื้อไปสองพันสองนะเว้ย อือหือ แม่ เอาไงดีฮะ อีกสักทีวะ โอ้โหไปฮะอีกสักทีหนึ่งฮะ โอ้โห มาแล้วฮะ scatter สามตัว สิบห้าหมุนนะ ต่อไปต่อเนื่องไป ปั๊บ ยังไงวันนี้พี่ยังไงแค่นั้นแหละเออปั๊บดอกมานี้คูณสิบโอ้โหดอกนี้ เอาเรื่องว่ามา ตอนนี้คูณสิบแล้วนะฮะโอ้โห แม่เอาละฮะ เหลืออีกสิบหมุนเท่านั้นยังไม่มีวี่แววจะเข้าเลย โอ้โห อย่าลืมนะใครสนใจเล่นที่เดียวกับบังเนี่ยก็ตามมาได้นะโอ้โห ใต้คอมเมนต์ปักหมุดเท่านั้นนะต้องคอมเมนต์ปักหมุดนะ โอ้โหตอนนี้มีกิจกรรมมีโบนัสแจกเพียบเลย ใครสนใจก็ตามมาได้นะแล้วก็อย่าลืมหาช่วงเวลา bonus time เพื่อเข้ามาเล่นหวังผล ที่จะได้ด้วยนะเออเป็นไง โอ้โห แม่ super mega win ไป สองพันแปดร้อยนะดอกนี้มา โอ้โหตอนนี้คูณสิบหกแล้วนะเหลือหก หมุนเท่านั้นนะโอ้โห ไปฮะถือว่าโอเคนะ ซื้อมาซื้อฟรีมา สองพันสองร้อย นะ โอ้โห โอ้โหดอกนี้สวยจัด โอ้โหมันไม่เข้าตัวคูณถ้ามันเข้าตัวคูณมันจะคูณให้เรานะ โอ้โหจ่ายต้องสามร้อยแต่มันมันไม่เข้าตัวคูณอะ ปั๊บเข้าไปเอาดอกนี้มาอือหือ เกือบสวยแล้วฮะเกือบสวยแล้วโอ้โห รางวัลรวมทั้งหมด สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะโอ้โหเอาเรื่องเอาโห อย่าลืมนะใครสนใจที่เล่นที่เดียวกับบังก็ตามมาได้ใต้คอมเมนต์ปักหมุดนะสำหรับวันนี้บังขอลาไปก่อนนะจ๊ะ Happy New Year จ้า